สวัสดีครับ เจอกับครัวลุงอึ่งพาแซ่บเช่นเคยครับ วันนี้ได้เมนูอาหารไทยๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ นั่นก็คือเมนูผัดพริกแกงไก่กะทิใส่ใบโหระพาครับพี่น้อง หลายๆคนอาจจะเคยกินครับ แต่ผมเฮ็ดแล้วมันรู้สึกว่าแซ่บครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่แซ่บขนาดพี่น้อง เรามาดูขั้นตอนการทำเลยครับ มา ไก่ก็หั่นพอดีคำครับ ส่วนที่ผมเลือกก็เป็นสะโพกไก่นะครับ แล้วก็พริกแกงครับผม หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีผักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบโหระพาใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงจินดาซอยแฉลบนะครับ เตรียมไว้เลย แล้วก็กะทิของเรานะครับ ประมาณสองร้อยกรัมนะครับ ตั้งกระทะครับพี่น้อง เทน้ำมันลงไปครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันเลยครับ พอน้ำมันร้อนๆครับ ผมจะใส่พริกแกงลงไปนะครับ สำหรับอื่นก็ไป ผัดก่อนนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆครับ จนพริกแกงมีกลิ่นหอมออกสีเหลืองๆนะครับ ถือว่าใส่ได้แล้วครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับส่งกลิ่นหอมห่วยๆแล้วครับพี่น้องบอกไว้ก่อนนะ นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิครับ
Wow.
ส่วนผมนะครับลุงอึ่งนี่จะคอยหยอดทยอยหยอดน้ำกะทิลงไปนะครับ เพราะว่าความเข้มข้นของนี่นะครับ แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ชอบนะครับ ส่วนผมก็ตามสไตล์ครัวลุงอึ่งพาแซ่บนะครับ ก็หยอดไปประมาณนี้ผัดน้ำหอมแล้วพี่น้อง จนกะทิขึ้นมันจักหน่อยครับ ผัดไปเรื่อยๆส่งกลิ่นหอมแล้วพี่น้องตอนนี้โอ้ฝุ่งเลยครับ สังเกตได้เลยครับ ถ้าเข้มข้นเกินไปผมจะหยอดน้ำกะทิลงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อพริกแกงเราจะได้หอมมันนะครับ เวลาผัดใส่ไก่นี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องแซ่บขนาดแซ่บอีหลีแซ่บกระดอกกระเดี่ยพูดแล้ว <laughs> นะ จากนั้นเราก็เอาไก่ลงไปครับ ผัด ไก่กับพริกแกงกับกะทิลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับพี่น้อง กลิ่นหอมไม่ห่วยคือเก่าแหละครับ นี่แหละ สูตรเด็ดของผมผัดแบบนี้แหละครับ ตามไปเยื่อมผมแหละครับพอไก่สุกไก่ตึงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กะทิที่เหลือก็เทลงเบิดเลยครับ แล้วก็ ตุนไว้ครับพี่น้องตุนไว้ประมาณจะข้าวนะลุงอึ่งจะตุนไว้จนไก่มันสุกนะครับแล้วเราจะมาปรุงรสนะครับพ่อเยชูใส่ลงไปเลยครับสองช้อนชานะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสหอยตามใจชอบนะครับน้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนชาครับใส่ลงไปเลยพี่น้อง ส่วนน้ำปลาเราบ่ต้องไปใส่หลายนะครับเพราะว่าพริกแกงมันจะออกรสชาติเค็มเผ็ดร้อนอยู่แล้วนะครับเราก็ใส่กะพอประมาณครับพี่น้อง จากนั้นเนื้อไก่เฮาสุกเรียบร้อยครับ ผมจะเอาใบมะกรูดลงไปนะครับ ที่เราฉีกไว้ประมาณ สี่ห้า ใบครับ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาซอยนะครับ ซอยแฉลบแบบพี่น้อง ใส่ลงไปครับเพิ่มสีสัน แล้วก็เพิ่มรสจัดจ้านความเผ็ดร้อนเข้าไปอีกนะครับ ส่วนพริกแกงมันก็เผ็ดอยู่แล้วพี่น้อง ใส่พริกเข้าไปค่ะ เผ็ดตื้มอีกนะ <laughs> นะ แต่เสร็จแล้วเรามาชิมเบิ่งครับว่ารสชาติถูกปากถูกใจเราไหม แต่แน่ๆบอกเลยว่าแซ่บขนาดครับพี่น้อง
Wow.
พอรสชาติโอเคแล้วครับ เราก็เอาใบโหระพาลงไปครับผม ใส่เราผัดนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จนใบโหระพาเนี่ย สลดประมาณนิดนึงนะครับ ถือว่าเสร็จแล้วครับสำหรับผัดพริกแกงไก่กะทิใส่ใบโหระพาของเรานะครับ เสร็จแล้วพี่น้องสำหรับเมนูนี้นะ ราดกับข้าวสวยร้อนนี่แซ่บขนาดแซ่บอีหลีแซ่บกระดอกกระเดี่ยพุ่นเหลียวอีกรอบนึงซะ การันตีได้เลยครับว่าแซ่บอีหลีแซ่บมากๆครับผม มาพี่น้องมาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ นี่ครับหน้าตาเป็นยังไงครับน่ากินบ่พี่น้อง ผู้ใดมาก็คอมเมนต์บอกผมในเด้อครับ รสชาติบ่ต้องห่วงครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับผู้ใดมาก็ลองไปเฮ็ดกินมื้อนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ แต่ผมบอกได้ว่าแซ่บอีหลีครับ กินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ดี แต่กับข้าวสวยนี่เข้ากันขนาดครับ มาพี่น้องมากดไลค์กดแชร์เด้อครับ